ก็เราจะเลือกมา3รส บูอยากใส่อะไรที่เป็นความแบบน่ารักน่ารักลงไปเป็นป๊อกกี้แล้วแบบเด็กๆน่าจะชอบตอนนี้อยู่ที่4ชิ้นครับ139 บาท1ชั่วโมงแรกครับเราต้องติดป้ายเลยว่าหมดแล้ว บูคิดว่าบูไปได้เพราะว่าจากลูกค้าสมมติมี 100% อะ 80% ลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำเราหมดเลย โดยปกติแล้วบัวเป็นคนชอบที่ทานสังขยามากทำกินกันเองก่อนครับแล้วพอนั้นรู้สึกว่าอุ๊ยอยากส่งมอบตัวสังขยาให้กับคนทานจังเลยผมก็เลยเริ่มแบบปรับปรุงสูตรมาแบบ50รอบได้ครับจนเป็นสังขยาครีมสด เราอาจจะใช้ไข่เป็ดทั้งหมดเลยและใช้แค่ไข่แดงเท่านั้นใส่นมสดเท่านั้นนมวิปครีมเนยจากออสเตรเลียตัวขนมปังเป็น homemade ไม่ใส่สีไม่ใส่กลิ่น ไปออกงานบูธครั้งแรกเตรียมไปแค่แบบ30กล่องเองแล้วก็กล่าวว่าเดี๋ยวไปกวนเพิ่มหน้างานก็ได้1ชั่วโมงแรกครับเราต้องติดป้ายเลยว่าหมดแล้ว แล้วก็มีคนเดินต่อแถวเข้ามาแบบว่าจอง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 มาเราต้องกวนสดๆแต่ว่าสังขยาเราเราจะมีกรรมวิธีเยอะนิดนึงครับก็คือกวนเสร็จต้องพักเสร็จต้องเอาไปแช่ตู้เย็นถึงเอามาทาได้ แล้วก็เป็นแบบ success case ครั้งแรกที่ออกบูธแบบ150กล่องเน้นว่าเป็นแซนด์วิชโบราณแต่เป็นไส้ทะลักคนก็เลยเห็นเราก็เลยชอบ เราก็รู้สึกว่างั้นลองเปิดรอบ pre-order ดูสักแบบ1รอบมีเพื่อนมาทานที่บูธแล้วลงเพจให้โอ้โหลูกค้าแบบมาสั่ง 700-800 กล่องในล็อตแรกอ่ะบูต้องนั่งตอบไลน์อ่ะจนถึงแบบตีสามตีสามอ่ะ คุณพ่อคุณแม่เขาจะชอบซื้อไปฝากเด็กจะมีโรงเรียนเหมาไปแบบเลี้ยงเด็กอย่างนี้ด้วยก็มีของเราอ่ะเป็นหวานน้อยครับแล้วมันทานได้เรื่อยๆแบบแป๊บเดียวหมดแป๊บเดียวหมดอะไรอย่างเงี้ย1กล่องหนักที่สุดเป็นเรื่องทำออเดอร์ไม่ทัน ต้องเลื่อนส่งลูกค้าในช่วง week แรกเลยที่แบบอยู่ดีก็ถล่มเดือนหนึ่งที่เยอะที่สุด 4,000 กล่อง มีลูกค้าที่แบบเดินมาแบบสังขยาอะไรอ่ะ4ชิ้นตั้ง139 บาททำไมแพงจังแพงจัง งั้นลองไหมไอ้ความคิดนั้นเลยอะไรเงี้ยเขาเลยเข้าใจแหละด้วยความที่ส่วนประกอบใช้อย่างใบเตยเราใช้สกัดเย็นนะครับทุกอย่างอ่ะค่อนข้างต้นทุนสูงเลยก็จะมีแบบส่งให้ influ ครับ week ละ1ครั้งเพื่อจะดูว่าส่งไปแล้ว feedback เป็นยังไงแล้วมันก็จะเป็นแบบปากต่อปากอะไรเงี้ยครับผมบูมองว่าการส่งให้ influ มันเป็น brand awareness ให้คนอ่ะมาติดตามเรามากขึ้นแต่ถ้าการไปออกบูธมันคือยอดขายเวลาไปออกบูธอะครับเราอาจจะไม่แค่แบบไปยืนขายเราอยาก make relationship กับลูกค้าเราจะ train กันมาเลยว่าแบบyahyahทำมาจากอะไรทำไมมันถึง4ชิ้น139 ทำเก็บได้ยังไง แล้วคือเขาก็ appreciate อ่ะบัวรู้สึกว่าของบัวขนมปังสังขยาโบราณแล้วซึ่งยังไม่เคยมีคนทำที่เป็นแบบแซนด์วิชที่เป็นให้ไส้แบบแค่บีบก็คือแบบทะลักออกมาแล้วแล้วบวกตัว packaging ที่แบบเป็นตัวกระดาษแล้วน่ารักน่ารักสามารถฝากด้วยได้ คนก็เลยแบบว่าเหมือนชอบซื้อไปฝากหรือว่าเวลาลูกค้าบอกว่าเขียนการ์ดให้หน่อยได้ไหมอยากส่งให้เพื่อน เราก็มีเขียนให้คือใส่ใจทุกรายละเอียดอะครับสู้ๆนะพักหน่อยสั่งกล่องเดียวบูก็ทำให้บูรู้สึกว่าคนเราอ่ะมันเจอเรื่องวันหนึ่งเยอะมากเราอ่ะอยากเป็นส่วนหนึ่งเป็นของขวัญให้เขาวันเล็กๆ ในวันที่เขาอ่ะเจอเรื่องแบบไม่ดีมาอะไรเงี้ยถ้าเขาได้ทานของเราได้หยิบของเรา อาจจะไม่ made my day เขาเลยก็ได้ เมื่อไหร่ก็ตามที่ลูกค้าเดินผ่านสิ่งแรกที่เขาจะมองก็คือรูปร่างหน้าตา สิ่งที่สองคือจะเป็นเรื่องของรสชาติอย่างก็จะเป็นเรื่องของราคา เพราะฉะนั้นร้านเราก็จะใส่ใจทุกอย่างที่ลูกค้ามองเข้ามา บูคิดว่าบูไปได้ เพราะว่าจากลูกค้าสมมติมี 100%อ่ะ 80%ลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำเราหมดเลย 1 ครับ ต้องมีวินัย 2 ต้องมั่นใจว่าเราอ่ะจะ go ต่อได้ วันไหนเหนื่อยอ่ะคุณพักเลย 3 ต้องมี plan ใน1 yearly อ่ะคุณจะเติบโตยังไง 4 บูเก็บ database ตลอด อยากบอกทุกคนที่อยากเริ่มต้นนะครับว่าเวลาที่คุณแบบรู้สึกว่าหมดกำลังใจอ่ะลองหันกลับไปมองวันแรกที่เราไม่มีอะไรเลยอ่ะดูว่าเรามาไกลขนาดนี้แล้วอ่ะเชื่อบูว่ามันจะสำเร็จ